สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่แม่ในห้องนะคะ วันนี้ค่ะคุณแม่ที่คุณแม่นั่งมาอยู่นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของงานสัมมนาที่ Attitude Mom นะคะ จัดขึ้นมาเพื่อให้ความรู้คุณแม่แม่ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะทางเรามีงานสัมมนานะคะ เป็นความรู้เกี่ยวกับนมแม่สุดยอดอาหารของลูกน้อยนะคะ
สวัสดีค่ะคุณแม่ทุกท่านนะคะ เอมจาก Attitude Mom นะคะ ยังไงก็อยากให้ทุกท่านนะคะ เลี้ยงลูกด้วยนมแม่ได้สำเร็จ วันนี้ก็เลยจัดกิจกรรมดีๆมาสู่คุณแม่ ที่ขอนแก่นนะคะ และคุณแม่ที่อยู่บริเวณรอบขอนแก่นนะคะ ได้มารับความรู้ในการเลี้ยงลูกด้วยลูกด้วยนมแม่จะได้สำเร็จไปด้วยกันนะคะ ยังไงนมแม่ก็มีประโยชน์สูงสุดสำหรับลูกน้อยเราค่ะ
ก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะคะ คุณเอมนะคะ แล้วก็ทีมงาน Attitude Mom นะคะ ที่เชิญให้หมอได้มาถึงขอนแก่นนะคะ ลูกเนี่ยลูกจะอดกินละนะก็จะมีอาการอย่างที่หมอโชว์ให้เห็นนะเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่กินไว้เยอะเนี่ยลูกก็จะ